สวัสดีครับ หลังจากที่หายไปนานเนาะ ตอนนี้ เอ เอ ได้อัปเดต ยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็คือก็จะมีในหมวดของ dungeon เข้ามานะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่อย่างโทจิ ลูเคีย อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวในของ part ที่มาจาก เอ่อ Persona นะครับ เป็นตัวจาก Persona ตีโฟแต่ไม่ตีแอร์นะครับ แต่ผมก็เติมพรีเมียมแล้วเรียบร้อยนะฮะ เอ่อวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการ AFK เอ่อลงประตูของ SHIBUYA นะครับ และลงประตู SHIBUYA เพื่อหาประตูโทจินะครับ ถามว่าตัวโทจิในมุมมองของผมนะ ว่ามันเก่งไหมใช่ไหม เออถ้าจะให้ผมพูดสั้นๆก็คือ ไม่ตีโฟ ไม่ติดสถานะ ไม่ติดเลือดไหล ไม่ติดไฟ ไม่ตีแอร์ เอ่อไม่มีธาตุ ถ้าเกิดว่ามีถ้าเกิดว่ามี buff ธาตุก็จะได้รับ buff ธาตุโจมตีความเสียหายจริง หรือว่าโจมตีความเสียหายสีขาวนั่นแหละครับ โจมตีไม่สนกายภาพไม่สนเวท ไม่สามารถได้รับ buff จากเออร์วินได้ แต่สามารถได้รับ buff จากตัวกีฟีได้เท่านั้น ซึ่งก็เล่นยากนะครับผมเออ ซึ่งผมมองว่าเราใช้ซิดเหมือนเดิมน่าจะโอเคกว่า ซึ่งตัวมันสามารถตีฟูและตีแอร์ได้ด้วยเนาะ ข้อดีของโทจิหลักๆแล้วเนี่ยก็คือ damage แรงนะครับ ไม่มีนิสัยแต่สามารถแบบอัพตันเลเวลร้อยครับ damage ถึงประมาณหกแสนห้าถึงเจ็ดแสนห้านะครับผมก็จะอยู่ราวๆนี้เนาะ แต่ว่าโทจิอ่ะถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มันมีไว้เพื่อเพื่อตีมโหรากาโดยเฉพาะนะครับผม และนี่คือประตูที่ผมลง AFK แล้วได้มา นี่คือ SHIBUYA ล้วนๆเลยนะครับ ก็จะมี SHIBUYA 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 ทั้งหมดเลยนะครับ เออเนี่ยเห็นไหมอ่ะ ส่วนของ SHIBUYA ลงไปปุ๊บ มีโอกาสได้ประตูโทจิ และลงประตูโทจิ ชนะปุ๊บจะได้ตัวของโทจิมาเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ถามว่ามันเก่งขนาดนั้นไหมผมอย่างที่บอกครับ มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีตัวที่มาแทนเยอะแยะ อย่างซิดเนี่ย ผมว่าโอเคแล้ว คือโทจิมันไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ามาแทนซิดได้อะไรอย่างนั้นหรอกครับ อืม ผมก็มองว่าอย่างนั้นนะ อ่ะนอกเรื่องมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูเอ่อวิธีการ AFK กันเลยดีกว่าเนาะ แต่ว่าผมจะบอกเอ่อ pattern ของเอ่อการ AFK ในตรงนี้ก่อน ตัวแรกเนี่ยผมวางสองตัว ตัวที่สองวางสองตัว ตัวที่สามวางสองตัว และตัวที่สี่ ตัวที่สี่นี่ผมทำมาเพื่อตัวที่สามารถวางได้แค่ตัวเดียว หรือตัวที่มี unique เท่านั้น คือช่องนี้จะวางแค่ตัวเดียวเท่านั้น และช่องที่ห้าวางได้สองตัวครับ ช่องที่หกเป็นตัวเงิน ซึ่งของผมใช้บูมาและบูมามันวางแค่ตัวเดียว ช่องที่หกก็เลยวางได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น อ่า ช่องหกก็เลยวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะมาบอกการตั้งค่าของ Tinytask ก่อนเลยนะ กดที่การตั้งค่ารูปฟันเฟืองของ Tinytask นะครับ เซตให้มันเป็นคูณห้า ก็คือ set custom speed ปุ๊บ ปรับให้มันเป็นคูณห้า แล้วก็เลือก continue playback นะครับผม หรือว่าเล่นซ้ำเนาะ อ่ะ กดเข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map กันเลยดีกว่า SHIBUYA District Infinite Select Play Start อ่าโอเค เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เอาสติ๊กเกอร์หรือสกอตเทปนะมาแปะตรงปุ่ม yes ก่อนข้างบนนะครับโอเค แปะเสร็จแล้ว ก็ให้มอนเดินเข้าบ้านไปก่อนอ่าโอเค ตอนนี้คือมอนเดินเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ทุกคนเอาสกอตเทปหรือสติกเกอร์เหมือนเดิมครับ แปะปุ่ม next แปะปุ่ม next นะ ปึ๊บ แล้วก็แปะปุ่ม replay ครับ ปึ๊บ อ่าโอเค เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วนะครับผม อันดับแรกนะครับผม ทุกคนก็อย่าขยับนะครับผม อันดับแรกเลยให้ทุกคนกด เอฟ แปด ครับผม แล้วก็กดเอ่อตามที่เรา mark ไว้ได้เลยครับผม อ่ะ กดปุ่ม next ครับผม กดปุ่ม replay ครับผม แล้วก็กดปุ่ม yes ครับผม อ่าโอเค หลังจากนี้มันก็รอประมาณ wave เอ่อ wave หนึ่งครับผม ไป wave สองเนาะ โอเคพอผ่าน wave แล้วเนี่ย ผมก็จะวางตัวของเงิน ตัวเงินไว้ก่อนนะครับผมหนึ่งตัว แล้วก็จะวางมั่วๆไปก่อนเลยนะครับผม จากนั้นผมก็จะวางตัวหนึ่ง ตัวสอง ตัวสาม แล้วก็ตัวสี่ สลับกันไปนะครับผม จะวางตรงที่มันเป็นแถบของตัวเลเวลนะครับ แล้วก็จะวางตัวในส่วนของ เป็นตัวของนางงูโมะ วางเอ่อซ้ายขวาเนาะสองตัวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะกด F เนาะ แล้วก็จะได้เอ่ออัปเกรดตัวละครอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยผมเป็นการเอ่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมก็เอามาพากอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เพื่อที่จะได้รวดเร็วในการถ่ายทำนะครับผม คือเกมเนี้ยถ้าเราวางตัวไหนก่อน ตัวนั้นก็อยู่ล่างสุดนะครับผม ซึ่งเราวางตัวเงินก่อน เราต้องการให้มันอัพตัวเงินก่อนใช่ไหม เราก็ต้องเลื่อนลงไปข้างล่างเพื่ออัพตัวเงินก่อน เห็นไหมดูนะฮะ ฟึบ อ่า แล้วก็อัพตัวเงิน อ่า เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม พออัพข้างล่างเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเลื่อนขึ้นเหมือนเดิม ฟึบ อ่า โอเค ก็จะอัพตรงส่วนของกลางๆนะครับ ก็คือส่วนของตรงนี้เนาะ ทุกคนไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะไปได้ไกลไหมพี่ มันจะไปได้แค่กี่ wave เองพี่ มันจะไปได้แบบถึง wave ห้าสิบไหม เกิน wave ห้าสิบไหม คือว่าเราไปได้มากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ย มันไม่เท่ากันนะครับผม เพราะว่า เพราะว่าในเมื่อที่เรายังสุ่ม warp อยู่เนี่ย แน่นอนว่ามันจะต้องมีการสุ่ม warp แล้วบางตัวเนี่ยมันจะไม่ได้วาง หรือบางตัวเนี่ยวางได้แค่ตัวเดียว เพราะมันติดหิน อีกตัวหนึ่งมันติดหินอะไรเงี้ย หรืออีกตัวหนึ่งก็อะไรเดียติดถนนอะไรเงี้ย ไม่สามารถวางได้ แต่ทุกคนครับ ประตูเราสามารถหา drop ได้ตั้งแต่ wave หนึ่งเป็นต้นไปเลยนะครับผม ทุกคนไม่ต้องแบบคิดมากว่า เอ้ย เราต้องตีบอส เราต้องฆ่าบอสถึงจะได้ประตู ไม่ใช่นะครับ คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ผมเล่นถึง wave ห้าสิบ ผมได้มาห้าประตูเลยนะ นั่นก็เท่ากับว่าในสิบ wave เนี่ย จะได้อย่างน้อยละหนึ่งประตูแน่นอน ทุกคนเชื่อไหม ในสิบ wave จะได้หนึ่งประตู ห้าสิบ wave ห้าประตู ถ้าทุกคนไปได้แค่สามสิบ wave ก็ได้สามประตู อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งโอกาสได้เนี่ยมันง่ายอยู่แล้ว โอกาสได้อะมันมันแบบโอกาสมันสูงอยู่แล้วครับประตู ซึ่งนะครับผมก็จะวางไปเรื่อยๆครับ วางไปเรื่อย ซึ่งอัปเดตนี้ดีหน่อย โดยปกติแล้วเราวางปุ๊บอะเราต้องมากดที่ตัวละคร หรือว่ากดที่ unit เนี่ย แล้วก็กดอัปเกรดแยกต่างหากใช่ไหม แต่พออัปเดตนี้เนี่ย ความแบบ quality of life ของ เอ เอ มันดีขึ้นใช่ไหม เราก็สามารถกดจัดการตัวละครด้านข้างเหมือนเกมอื่นๆ เหมือนเหมือน Anime Vanguard แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ก็ง่ายขึ้นหน่อย มันก็จะง่ายต่อการเรามาเซต AFK หรือว่าความแม่นยำก็จะสูงมากขึ้นด้วยนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมทำตัวของ AFK เนี่ยบางทีไม่ยอมอัพตัวใช่ไหม ไม่ยอมกดตัวละคร ไม่ยอมกด unit กด unit ไม่โดนบ้าง นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมันไม่ยอมอัพตัวละครนะครับ คราวนี้อัปเดตเป็นใจไง เราสามารถกด F เพื่อที่เราจะได้แบบเด้งมาหน้านี้ครับผม เพื่อที่ว่ามันจะเปิดแถบนี้แล้วกดอัปเกรดแบบนี้ได้เลย ซึ่งความแม่นยำมันสูงกว่ามากอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็วิธีการ AFK ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนผมแจกใน Discord เหมือนเดิม ผมจะงดการแจกลงใต้ description เพราะว่าลิงก์มันหมดอายุ สรุปแล้ววิธีการ AFK ก็มีอยู่เท่านี้ อย่างที่ผมบอกนะ โทจิมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่ว่าบางคนน่ะ ผมก็ไม่ได้อยากมาใช้งานอะไรหรอก รู้ว่ามันไม่ค่อยแบบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าผมอะอยากสะสม อ่ามันอยากสะสมโทจิ เดี๋ยวในอนาคตอะเดี๋ยวเขาก็ต้องแบบเพิ่มในส่วนของ cosmetic เข้ามาในภายหลังแน่นอนเลยพี่ มันต้องเท่มากๆเลยอะไรเงี้ย เฮ้ยโมเดลมันเท่ โมเดลที่มัน rework มาเนี่ยมันเท่นะ มันแบบ rework หลบลิขสิทธิ์อะเออมันก็เท่นะพี่เหมือนหมอผีเลยอะไรเงี้ย ก็แบบเจ๋งดีอะไรเงี้ยแบบเท่อะไรเงี้ย อยากเบียวอะไรอย่างงี้ ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งผมก็ไม่เถียงเพราะมันก็เท่จริงๆนะ แต่ว่าตัวมันอะใช้งานยากมากๆ ใช้ตีแค่มโหรากาอย่างเดียว นอกนั้นนี่คือแบบเอาซิดไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยความด้วยความรู้สึกของผมนะ ด่านที่มันยากๆ พอด่านมันยากมอนเยอะมอนมันเลือดเยอะ แล้วตัวบินล่ะ เออ ตัวบินเลือดมันก็เยอะตามไปด้วย เพราะฉะนั้นโทจิมันไม่ตีแอร์ไง อย่างที่บอกโทจิไม่ตีแอร์ไม่ติดเลือดไหล ไม่ติดไฟ ไม่ตีฟู ไม่เอาอะไรเลย <laughs> ก็จะเป็นประมาณนั้น แต่ว่าซิดอะมาตีแอร์ได้ ตีฟูด้วย ถึงแม้ว่า damage มันจะเบากว่าแบบเท่าตัวเลย เบากว่าไปตั้งครึ่งนึงนะ แต่ว่ามันตีฟูไง ตีแอร์ด้วยไง เออ แล้วก็ได้ buff ธาตุมืดด้วยไง มันก็แล้วแต่ทีมของทุกคนด้วย ซึ่งในทีมของผมเนี่ยในความรู้สึกของผมเนี่ย ต้องการตัวตีฟูและตีแอร์เป็นตัวไฮบริดมากกว่าตัวที่มันตี ground หรือตีแบบสร้างความเสียหายจริง คือการสร้างความเสียหายจริงของมันนะในทีมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ อ่าในความคิดของผมนะ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ถ้าจำเป็นต้องเอาไปเล่นจริงๆอ่ะเลือกซิดไปดีกว่า ในความคิดของผมนะ ซึ่งอัปเดต ยี่สิบ เนี่ยมันก็มาค่อนข้างนานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งจะมาทำคลิปนะครับผม ซึ่งช่วงนี้ก็เอ่อช่วงขาขึ้นขาลงของชีวิตนะฮะ เออ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม